เจ้าคุณพระสินีนาฏ ผู้มิมีมลทินมัวหมอง ก็นับได้ว่าตั้งแต่การมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งดำรงฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุกชั้นตราให้แก่นางสาวสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์โดยถือว่ามิได้เป็นผู้มีมลทินมัวหมองนั้นคงจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าย่อมจะมีประชาชนส่วนใหญ่จะให้ความสนใจกับการที่ได้รับพระราชทานคืนยศถาบรรดาศักดิ์ครั้งนี้ของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณี ตลอดระยะเวลาในการดำรงฐานันดรศักดิ์อยู่ในฐานะพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นย่อมจะมีประชาชนที่ชื่นชมยินดีและขุ่นข้องหมองใจโดยเหตุผลต่างๆนานาที่ตนเองมี แล้วแต่ในที่สุดของบทพิสูจน์แห่งการดำรงตำแหน่งที่สามารถการันตีได้อย่างแน่นั่นคือผลงาน ดังคำพูดที่ว่าค่าของคนย่อมอยู่ที่ผลของงาน ซึ่งตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งทั้งในอดีตและปัจจุบันท่านเจ้าคุณก็ยังได้อุทิศเวลาในการเดินทางไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ในหลายพื้นที่และด้วยกิริยามารยาทที่อ่อนโยนและเข้มแข็งที่ได้รับการฝึกจากราชสำนักเป็นที่ตราตรึงจดจำของผู้พบเห็นเสมอและเป็นภาพที่คุ้นตากับประชาชนที่ได้ให้ความสนใจกับการติดตามภารกิจของท่านเจ้าคุณแม้ว่าในการกลับคืนฐานันดรศักดิ์ครั้งนี้จะมีเสียงพรรณนาถึงความไม่เหมาะสมในด้านต่างๆและภายหลังจากการที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณท่านเจ้าคุณได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับพระราชทานด้วยความตั้งใจที่จะสนองพระเดชพระคุณและแบ่งเบาพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วยความซื่อตรงจงรักภักดีและจะเห็นได้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านเจ้าคุณก็ได้ออกเยี่ยมเยียนราษฎรประชาชนหลายพื้นที่ทั้งไปร่วมกิจกรรมจิตอาสาการมอบถุงยังชีพพระราชทานการศึกษาดูงานตามแนวพระราชดำริและบำเพ็ญกุศลตามศาสนสถานสิ่งสำคัญในจังหวัดต่างๆโดยไม่มีการประชาสัมพันธ์ทางสื่อมวลชนหรือทางโทรทัศน์มีเพียงแค่ภาพที่ปรากฏภายหลังจากภารกิจนั้นจบสิ้นลงแต่ท่านเจ้าคุณ ก็มิท้อถอยที่จะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับพระราชทานมาแต่อย่างใด ดังนั้นแม้ว่าจะเป็นภาพที่ไม่ออกสู่สายตาของสาธารณชนมากกว่าครั้งแรกครั้งก่อน แต่ผลงานของท่านเจ้าคุณได้ตั้งใจปฏิบัติจะเป็นผลงานนำพาให้ท่านเจ้าคุณเป็นที่เคารพรักและศรัทธาของประชาชนทั่วไป ในเวลาอีกไม่ช้าไม่นานนี้ ทั้งนี้ด้วยความปรารถนาดีและตั้งใจดีของท่านเจ้าคุณ ที่จะได้สนองพระเดชพระคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ และเพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ราษฎรในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันเปรียบเสมือนบุตรในอุทรจึงขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่จะเป็นพลังให้กับท่านเจ้าคุณ ที่จะได้ตั้งมั่นตั้งใจเดินหน้าสานต่อภารกิจในหน้าที่ต่างๆและการทำงานให้ลุล่วงผลสำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยสมบูรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสาร ชอบกดไลค์ แชร์กดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ